สวัสดีค่ะ วันนี้พามาให้รับชมรีวิวของเหรียญสองบาทนะคะ เหรียญสองบาทสีเงินหรือที่เรา เรียกว่าเหรียญสองบาทที่ทำให้เรา สับสนระหว่างเหรียญสองบาทกับเหรียญหนึ่งบาท บางครั้งจะต้องมีสีเมจิก แม่ค้าจะเขียนเอาไว้เลยเป็นสองบาท ตอนนี้ก็จะล่อยหลอหายไป มีนานๆก็จะมีปนมาบ้าง ตังทอนบ้าง ขึ้นรถเมล์บ้างอะไรบ้างประมาณนี้ มีเป็นส่วนน้อย แต่ความนิยมในการสะสมแรกๆเนี่ย ปีที่หายากที่สุด ของ ชุดโลหะ ไส้เหล็กชุบนิกเกิลหรือว่าเหรียญสีเงินนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หายากมากต้องไป ตามหาซื้อในเฟซซึ่งเขาก็บังคับให้ซื้อทั้งชุดเลย ซื้อเหรียญเดียวก็ไม่ได้ เหรียญเดียวก็ตกประมาณเหรียญละห้าสิบบาท แล้วก็ ซื้อไม่ค่อยทัน จำเป็นจริงๆก็ต้องซื้อทั้งชุดไว้ชุดหนึ่ง โดยที่ว่าเหรียญในปีปี ก่อนๆนั้นหรือว่าปีห้าเอ็ดถึงปีหกศูนย์เนี่ยเราก็มีสะสมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเหรียญ สีทอง ส่วนเหรียญสีเงินก็จะมีแค่สามปีคือสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ประเด็นของเหรียญปีห้าศูนย์ที่หายากและมีราคามาก เพราะอะไรคะ เพราะว่า ในช่วงของปีห้าศูนย์นะหลังจากประเด็นที่มีปีสี่แปด สี่เก้าผลิตมาให้ แล้วก็มีการร้องเรียนว่า มันใช้ยาก มัน ห่างกับเหรียญบาทเล็กเพียงไม่เท่าไหร่ ทำให้เกิดความสับสนในการใช้จ่าย ก็จึง เริ่มจะผลิตน้อยลงใน ในปีห้าศูนย์นี้ โดยจริงๆแล้ว การตั้งงบประมาณการผลิตของเหรียญกษาปณ์ก็จะมีล่วงหน้ามา ถึง หนึ่งปี ก็อาจจะ ตั้งเป้าการผลิตไว้ถึงปีถึง สองร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญสำหรับปีพศ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้นะคะ แต่เมื่อ มีการลงมติว่าให้ระงับการผลิต ตัว เหรียญนี้ก็จึงน่าจะไม่ถึงตามเป้าของการผลิต แต่ว่า ข้อมูลของการผลิตยังอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญ ซึ่งนักสะสมบางคนก็บอกว่า อ้าว ปีห้าศูนย์น่ะ ผลิตเยอะนะ ไม่ใช่เหรียญหายาก เหรียญหายากคือปีสี่แปด เพราะผลิตแค่หกสิบล้านเหรียญ ปีสี่เก้า ร้อยเจ็ดล้านเหรียญ โอเค ปีสี่เก้าก็ หาง่าย จริงๆ ปีสี่เก้าหาง่ายมากนะ ปีระหว่างปีสี่เก้ากับสี่แปดที่เราเจอกันบ่อยๆอ่ะ คือเนี่ยเดี๋ยวผ่านมือก็จะรู้เลยว่าปีสี่เก้านี่จะเจอ แต่สี่แปดนานมากจะเจอ ก็คือตามวาระการผลิตคือสี่แปดนี่หกสิบล้านเหรียญ สี่เก้านี่ร้อยเจ็ดล้านเหรียญ ก็คือสี่เก้าต้องเจอมากกว่า แต่ห้าศูนย์ทำไมไม่เจออ่ะ นั่นน่าจะเป็นจาก ข่าวของรัฐบาลที่ประกาศอาจจะ ยกเลิกการผลิต จากเป้าสองร้อยสามสิบสองเหรียญ ตอนนั้นอาจจะผลิตไปแค่ สมมุตินะคะ อาจจะผลิตไปแค่ห้าสิบล้านเหรียญอะไรประมาณนี้แล้วก็หยุด เพราะฉะนั้น เหรียญที่เราเจอโดยบังเอิญเนี่ยเราก็ดีใจมากเลยเป็นเหรียญที่สอง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนแรกไม่ได้สังเกตเห็นเพราะว่าเป็นเหรียญเก่าๆเลอะๆ พอเอามือเช็ดตรงปี โอ้โห ดีใจมาก ได้เจอเหรียญนี้ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่นะคะ ย้ำเลยค่ะ เป็นเหรียญที่สอง ปีสองห้าห้าศูนย์ ที่ได้เก็บสะสม มาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว จากการที่เริ่มผลิตมานี่ก็เพิ่งมี สำหรับเหรียญ สอง บาท เหรียญเงินหรือเหรียญกระสาบโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนี้ ก็ยังเป็นเป้าหมายของการสะสมและการซื้อขายที่มีราคาสูงโดยเฉพาะเหรียญปี สองห้าห้าศูนย์ นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ